โอ้ เสียงคำรามแฮง บั้งไฟบั้งนี้เป็นของทีมงานธรรมยุ่น 40 75 โอ้ เสียงคำรามแฮง ที่นี่เลย โอ้ย สุดยอดของการเดินทางครับพี่น้อง สุดยอดของลำโต มันสิข้ามกล้องมานี่ โอ้ เอา ล่างไปเบียดไปลูก ครับ เบิ่งครับพี่น้อง
40 44 50 วางตัวแล้วครับ รอกลางเยี่ยมนะครับ
เห็นบ่
เห็น สูงแฮง เห็นโตทอไม่มี
ข้อดีมีลมส่งนะนี่ มีลมอุ้มนะ
ลมสิพัดมาทางขวามือ
โอ้ ลมส่งอย่างดีเลยพี่น้อง ลมส่งจากซ้ายไปขวาครับ ตอนนี้ไหลมาตามลมนะครับ
มาตามลมขวามือ
เออ เอาละครับ ได้ลุ้นนะ คันลมอุ้มแบบนี้ครับ บั้งไฟนี่สูงมากๆ
เหลือตัวทอไม่มีนี่เด้อค่ะ สำหรับกล้องสิเด้อ กล้องไลฟ์สด
น่าสิมีกล้องอีกกล้องหนึ่งเนาะ ถ่ายเบื้องหลังให้พี่น้องเบิ่ง <laughs> สองผัวเมียนี่มันก้มเบิ่งอีหยังกันกันสิวะ
ส่องดาว ส่องดาว
มาตอนนี้ไหลมาซื้อฐานเลยครับพี่น้อง
150
นะครับ
ไปละค่ะ
แล้วก็ลงมาสีหอบไปเรื่อยๆนะครับ ไหลไปทั้งหัวเรื่อยๆห่มสีบังมาละบัดนี้ย่ามนั่นจอย
บ่จักแล้ว
บออาจสิเลยห่ม
หาคนมาเคลื่อนหุ่มให้ก็บ่มีเด้อค่ะ
บังไฟเหลือบังไฟยังสูง เลยห่มอยู่ดอก ตัวเตรียมตัวเพียกเลย เพียกมันทั้งสายเลย
อืม
เวลาสิเพียกที่สู้มันพยายามอย่าไปซุ่มตัวใหญ่มันสิหลุด
ตอนนี้ ซูมจนสุดแล้วแต่มันก็เหลือตัวเท่าไม่มี
เวลาสิเพียกกัน เวลาสิเพียกคลายซุ่มก่อนมันสิเสีย190พันไป ตอนนี้เลยฐานเลยนะครับ ลมพัดเลยฐานแล้ว200ข้ามไปแล้ว
โอ้ยอึ่งไข่พอดีเลยเนาะ
ฮะ
สิบ่ได้อึ่งไข่ซะติ
บอดอกมัง
มันยังตัวน้อยๆอยู่เลย
เป็นบังไฟหางแกว่งนะครับ
น้ำหนักยังคงเป็นคงว่าครับ เบาดี บ่เบียดบ่เสียด มองว่าหางกอกับหางไปนิดเดียว
โอ้ คันล่มหอบเองสิ ได้รุ่นนะครับ ตอนนี้เลยหัวผมไปแล้วนะครับพี่น้อง ล่มพัดขึ้นไปทางทิศเหนือครับ
กล้องบ่ค่อยได้ขยับเลยอะ
บอขยับแต่ทั้ง ขวาไปเรื่อยเห็นไหม
200ครับ 70พัน
270พันไปครับ
ไปน้ำกันครับ280แล้ววันงองอทั้งกับใต้ สี่ ทอใด มองข้ามราคา
มองข้ามราคาเลย มาโจกว่าแม่นที่ขึ้นอึ้งไข่ปะ
เอากี่มันไป
เอารุ่นนะครับที่ขึ้นที่หนึ่งอึ้งไข่เดี๋ยวบ่ครับ
แต่ว่าเริ่มบัดนี้มาลมมันก็เริ่มหมุน
ลงเร็วอ่ะ
อืม
มันเป็นลักษณะของการอยู่ราง
จองว่างห่าง
หางเป็นเรื่องแค่คือเป็นหยัง
คันห่มบังแถวอะ
แม่นไผนั่นแมวบ่
ผ้ากันเลยสุด
คือสิบังหุงเด้อค่ะ เต็มหุงจังๆเลยล่ะ
บ่แน่เราอาจสิทัน
แข็งที่ผมควันเด้อท่าน ต้องเงาต้องเงาอยู่นั่น
โอ้ย
350แล้ว บินสูงครับ
มีกันอยู่สองคนแต่เหมือนทำงานเป็น10อย่างเลยนะ
80ผ่านไป
380พันไปครับ รุ่นลักซี่เลยครับพี่น้อง ตอนนี้ก็สิเหลืออยู่แล้วเหลือหลายนะครับ กล่องทำมุม 45 องศาครับ
400ผ่านไป
400ผ่านไป
แน่นอนแก้มลงมา
โอ้ต้นไม้ใหญ่บังมัน แม่นอ เสียดายนะครับมองกล้องอยู่นี่มีต้นไม้อยู่ใกล้นะครับ อาจสิบ่ได้เห็นสุวินะครับ แต่ก็ฟังเสียงกรรมการเอา
ตัดต้นไม้บ่นี่
<laughs>
กับตัวจาก
ไม้ไม้
สอราชวงศ์แสนสิริ
เพื่อความชัดเจนต้องตัดต้นไม้บ่นี่ มึงเด้อค่ะต้นไม้แบบใหญ่แฮง
ต้นสะเดาบังนะครับ
ต่อจากนั้นสันติสุข เรียกความเราไม่กระจาผู้เจริญครับ ตึง
ตึงแล้ว
450
450 คะแนนบุ้ย
จะบอกแล้วว่าสิเขาอึ่งไข่
สุดยอดนะครับทำยุ่นนะครับ
อันแต่
เจ้าของรถ